นะครับ สวัสดีด้วยครับผมในรายการมิกกี้คุงวันนี้เราจะมาเล่นเกม Gangstar สี่ กันนะครับ หรือ Gangstar vegus กันนะครับผม อ่า เกมนี้นี่ ใครๆก็ชอบเล่นนะครับ เห็นโหลด เฮ้ย เห็นคนเล่นเยอะกันก็เลยลองโหลด ใช้ประมาณปีหนึ่งได้เลยโหลดเสร็จนะครับ เน็ตกากครับผม ไม่ต้องห่วงครับ จากที่คลิปแรกถ่าย เอ่อ Minecraft ไปที่ถ่ายเล่นนะครับ อันนี้เราจะมาเล่นเกม Gangstar vegus คงตอนนี้กำลังอัพโหลดอยู่นะ ไม่รู้จะเสร็จหรือยังเนี่ย คงจะเสร็จแล้วมั้ง นะครับผม
นี่พายเรือบนข้างบน ใช่
อ่า ช้าหน่อยนะครับ เครื่องมันแหลกๆ พอถ่ายคลิปวิดีโอครับเราโรกกระโรกลิ้นโรกลิ้นกับกระกระโขกลิ้นนะครับ ประมาณนี้
โคกลิ้น กะทำโคยกมาโคกลิ้น
โขกลิ้นนะครับ
ไหนเรืออยู่ไหนนะ อ้าวแล้ว
อ่า แป๊บหนึ่งแป๊บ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 โหลดนะโหลดนาน Gangstar vegas เอ้ยเอ้ย แล้วนี่อะไรเนี่ย เอส บี Game Hack เอ้ย ลืมปิด อือหือไอชาวบ้านเขา ปิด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 นะครับ โอเค อาจจะถ่ายคลิปได้แค่แป๊บเดียวนะครับผม เออแค่มาลองเล่นกันเฉยๆดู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 โอ้โห นางสาวไทย เร็ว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 โหลดเร็วเร็ว
เอาตรงที่พี่
ค้างครับ ค้างครับ แต่ก็มาแล้วครับ เงินผมอาจจะเยอะเป็นพิเศษนะครับผม อ่า ไม่รู้ดิ เออ เพิ่งเล่นนะ คนเพิ่งเล่นก็อย่างนี้แหละครับ มันก็จะ เออ แบบ คนเพิ่งเล่นเป็น วี ไอ พี แบบน้อยๆอย่างนี้นะครับ มันก็เลยมีเงินเยอะครับ ไม่ได้ถือว่าแฮกนะครับ ไม่แฮกครับ ไม่แฮกครับ แค่นี้ แหลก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 
Excuse me.
เล็กเล็กเล็ก
Your ass. My bad. On. Damn it.
นี้ เจ้าของ นี่นะผม มิวสิกครับ เอ๊ะเรามาตรงนี้บ้าง นี่นะครับเครื่องบินเฮ้ย คนเทพนะครับ เฮ้แบบไม่ใครเคยทำนะครับ อาจจะใช่ แบบ ไปไป แบบนั้น เรียกว่า นี่ครับ เฮ้ยเป็นปี เฮ้ยเป็นความเป็นปืนเลย เฮ้ยเสียง ไม่เลย ถ้า
Speaking with William Buckminster Castle the Third. The one and only Chop. What's putting a wolf in yours over your strong night? Right. My name is Chester Arrington. I've been trying to contact The police said you've been avoiding my call. There are two dozen women in a class action lawsuit against you for offenses that include statutory rape and over one hundred thirty thousand dollars of unpaid child support.
นะครับ
Mister Castle?
Oh, Mister Castle had to step out for two shakes of a love spell. Have him give you a ring, Mister Back in here.
อะไรอีก อุ้ยอุ้ยรถตกงานรถไปแล้ว รถตกมันเร็วแล้วคอยดู นี่อ่ะเกียร์นี้นะโอ้ไม่ เนี่ย กันไปยาวๆไงไงก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ <laughs> ด้วยครับด้วย
Son, and real men eat rhino!
Eat the meat that makes the man. Rhino Jerky. Made from one hundred percent rhino meat. Now in hickory flavor. Don't be a pussy. Be a rhino.
Supplies limited as Rhino Jerky endangered species. Rhino jerky consumed in a rapid rate may lead to chronic constipation, toxic shock syndrome, loss of eyebrows, pusy discharge, color blindness, leprosy, and certified rage.
แล้ว
Rhino Jerky.
วิ่งแรก
City will be deployed in three, two, one. Ninety-two point two.
That was a saga, wasn't it? I'm glad we could all go through that together. And now that we're all together again, I've got something important I need to chat with you about. The club is a dirty place. Sometimes after a night of dancing, I leave smelling of cigarettes and beer. Sometimes I leave covered in the sweat of strangers. I need to wash up.
เพลงนี้ดีกว่านะครับ งานเป็นแบบ กด subscribe ด้วยนะครับบาย